นั่ง
กุ้งครับลองปิ้งนะ
ไม่รัดพักแล้ว
กุ้ง
เออ
เดินไปเอาไป
กุ้งผู้ละโตเดี๋ยวเด็กน้อยอ่ะกุ้งไม่ได้ใหญ่
โอ้เอาจานมา
กุ้งอีแบมบุญอ่ะจักแล้ว
กุ้งอีแบมไม่เต้งเอามาให้อีแบมกับเด็กน้อยซื้อที่เหลือไปกินของอีแบมสองโตของเด็กน้อยคนละโต
เอาพี่น่ะพี่น่ะ
เอา
บ่มีเด้อ
เอาก็เอาอันนั้นมา
ตัวเดียว
เออเออ
ก็ยัง
เอาจาน
เอาเหมยกินอะไรกินอะไร
จ้าเดี๋ยวใส่มาเลย
บอกพ้นพอไหน
จานก็มาพอดีไหม
กิน
เออกระแทกจังเอามาไว้
เดี๋ยวจานเขาให้เลยเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
มันเป็นอย่าง
เออจับรถ
ระวังด้ามเด้อ
มันบ่ทันได้ยิกนะ
เอาแขนออกไปก่อน
ปลาหมึก ไม่เป็นหน้าไม่เป็นแบบนี้
จะกินอันไหนบ้านี่
เปลี่ยนสี
กินอันนี้บอก
ไอ้ไอ้เหมยไปนั่งตรงโน้นไปข้างนั้นไป ให้พ่อขวัญนั่งหน่อยไป
เหมือนมานั่งฝั่งนี้มาเร็ว
เออให้พ่อขวัญนั่งหน่อยลูก
เอา
เดี๋ยวพ่อนะกับพ่อขวัญก็มา
อู้เตาเตาเตานู้นเตานะ
เอากุ้ง
เออแม่จะเอาให้อยู่มานะเดินมานี่ก่อน แม่จะลวกให้
ไปนั่งเลยแม่เนี่ย
มันยับมาพี่โพดว่ะ
จะเอาตัวนี้ตัวนี้ห้าม ห้าม ห้ามจองเอาตัวไหนก็เอาพี่จะเอาพี่จะเอาตัวไหน
เดี๋ยวไปไว้
เออกุ้งเปอร์เซ็นต์ในตัวนึง
พี่จะเลือกพี่เอา
โดเรมอนอยู่ไหน
ตัวไหนพี่พี่จะเอาตัวนี้
แบมเอาโดเรมอนมาให้หน่อย
แต่พรุ่งนี้
เอานี่แม่เอาลงไปเลยเด้อ
สั่งมันเลยวะ
เลยอ่ะ
มันบ่ทันได้สุกอีกไปดำพริกให้
สั่งมันเลยวะ
ไม่บอกว่าเราสั่งเลย
หยังเลย
เรื่องฟองขึ้นก่อนพี่ จะพี่อย่างเดียวเลย จะกินเลยไหมล่ะไหมล่ะ
มันบ่ทันได้สุก
พออย่าเถียงยังไม่สุกน่ะ
แล้วพักลงให้เอามัน
มาเอาพักมาให้ผู้เอาเส้นมาบอกเอาเส้นมาลงอีกอีผู้หมูคู่กัน
อย่าให้นะ
เป็นเจลเขามักแซบเด้อ
หืม
คุณน่ะ เอาติบเข้ามาอีหลีว่ะเอานะ
เส้นมัน
แก้วแซ่บนะ
บอกกันเลยแล้ว
ใจ
ก็จะดีเส้นนะ
จะกรอบนะ
บ
เส้นนี้มันจะกินมันบ่ทันได้สุก
ู โอ้ยจะจิกแล้วอันนี้
ชีกเร็วชีกเบิ่งเร็ว
ที่มันต้องได้ใส่เสียว่ะ
เบิร์กไหมอ่ะ
เอาคุณเจ้าชีกเลยนะล่ะ
เนี่ยเอามาเอาค่ะ
เอาไม่รัดเอาแบงค์ใช่
นี่อย่าง
ปลาเส้น
เป็นไรวะ
แต่ใครเป็นเส้นอ่ะเส้นเป็นเนื้อปลา
เลย
อืมอุ้ยคาดหมดเลย
ลองลองมือซิ
นี่ไงแม่เอาไหม แม่ดึงออกนะแม่จะยกเข้าไปนะ
หอมแท้ว่าอันนั้นคือซุกเร็วใช่ปะ
ผมแน่นอน
อีกอีก
นี่กี่เครื่องกี่เครื่อง เอาเขาเจ้าดิสะ
ไม่ต้องตกไม่ต้องตรงก่อนจะกินก็กิน
เอาวางไว้นี่แหละตัวลงเอง
เออลืม